พบกับ คิว แอนด์ เอ มีคนถามผมมาเยอะเลยแหละ และดีใจจัง คนแรกคือนายนะ น้องชาย คิว แอนด์ เอ ที่หนึ่ง พี่เป็นเกย์ไหม อ่าฮะ ใช่ เป็นครับผม คิว แอนด์ เอ ที่สอง พี่อายุเท่าไหร่ เออสิบเก้าปีแล้วจ้า คิว แอนด์ เอ ที่สาม พี่ชอบกินอะไร ขนมปังครับผม คิว แอนด์ เอ ที่สี่ พี่ไม่ชอบอะไร เอ่อ แมลงสาบครับผม คนต่อไปเลยงับ หนึ่ง พี่อยู่ด้อมอะไรบ้าง ไม่มีครับผม สอง พี่คิดยังไงกับแนวเรื่องของ Forsaken ก็รู้สึกว่ามันดีมากเลย สาม พี่รู้จัก ที อาร์ ยู ดี ไหม ไม่ครับผม <laughs> ไม่รู้จักเลยอ่ะ คิว แอนด์ เอ หนึ่ง เหนื่อยไหมในแต่ละวัน เหนื่อยครับ บางครั้งนะนะ สอง พี่หายเป็นไข้ยัง วันนี้น่าจะเป็นตั้งแต่เมื่อวันนั้นแล้ว หายแล้วจ้า สาม ผมอยากเล่นเกมกับพี่ต้องทำยังไง แค่วาดรูปส่ง fan art ก็รับ add เลยครับผม คิว แอนด์ เอ หนึ่ง ถ้าถึงล้าน sub พี่จะทำอะไร อันนี้ไม่แน่นอนครับผม ไม่รู้เหมือนกัน สอง พี่อายุเท่าไหร่ สิบเก้า ปีจ้า คิว แอนด์ เอ หนึ่ง คิดยังไงบ้างที่มาถึงจุดนี้ได้ ค่อนข้างดีใจเลยครับผม ฮ่าฮ่า สอง เคยรู้สึกท้อหรือเปล่าในการทำคลิปแล้วแก้ไขยังไง ก็เคยครับผม ก็แค่หาอะไรระบายครับผม อย่างเช่นวาดรูปจ้า สาม คิดว่าจะมีการมานั่งดู fan art ไหม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อาจจะมีบ้างหรือไม่มีก็ได้ ใครจะรู้ <laughs> สี่ เป้าหมายคือกี่ sub เอา เอาสี่หมื่นให้ได้ก่อนครับผม <laughs> ห้า คิดว่าจะเปลี่ยนแนวในการทำช่องหรือเปล่าในอนาคต ไม่ครับผม เอาเหมือนเดิมนี่แหละ <laughs> หนึ่ง พี่ชอบทำอะไรในเวลาว่าง ก็วาดรูป ไม่ก็เล่นเกมครับผม สอง พี่ชอบเกมอะไร Brawl Stars ครับผม <laughs> สาม พี่ใฝ่ฝันจะเป็นอะไร เป็นเกย์ อ่านไม่ออกอ่ะ ขอโทษนะ คิว แอนด์ เอ ดีใจไหมที่มาถึงจุดจุดนี้ ดีใจมากเลย <laughs> พี่คุณคิดว่าขนาดของแฟนคุณขนาดเท่าไหร่ ฮะ ถามอะไรวะเนี่ย พี่กับแฟนพี่มาได้รู้จักกันได้ไงทางออนไลน์งับ <laughs> ในที่สุดก็สุดท้ายก็มาถึง ตอนนี้พี่มีงานเสริมอะไรไหมครับ หรือแค่ยูทูบเบอร์ครับผม ยูทูบเบอร์ครับ ไม่มีงานเสริมทั้งนั้นน่ะ <laughs> ไม่มีเลย โอเค มาคำถาม คิว แอนด์ เอ ถ้าเกิดว่าอยากให้มีต่อ ก็ช่วยกันกดติดตามให้ถึง สี่หมื่น เดี๋ยวมาทำใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า สนุกมากเลย อ่านคอมเมนต์